Oh no!
พี่ๆน้องๆครับ หลายคนที่ปลูกพืชตระกูลแตงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้เป็นฟักทองนะครับฟักทองบัตเตอร์นัทโอ้โหพี่น้องดู ปลูกมางามๆนะครับ ทำไมถึงเป็นเยี่ยงนี้นะครับ เหี่ยวหมดแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้จะบังชายคาบ้าน จะได้รับแสงแดดประมาณตอน สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็จะ หมดแดดไปบังต้นไม้นะครับ ตอนเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ตรงนี้จะโดนแดดประมาณ สาม ชั่วโมงต่อวันนะครับ วันนี้แดดดีมากนะครับ แล้วหลายคนเนี่ยปลูกแล้วไปเจอแบบเนี้ยตกใจ ฉันต้องทำอะไรดีกับต้นพืชของฉัน ถ้าฉันเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ เราควรรดน้ำดีไหมนะครับ ก็รดก็ได้ถ้าเรายังไม่ได้รดนะครับ แต่ถ้าผมรดแบบนี้ตอนเช้าไปแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องรดนะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ปล่อยเลยนะครับ เฮ้ยคุณปอนแล้วมันจะไม่ตายเหรอ ถ้ามันจะเหี่ยวขนาดนี้ครับ โอ้โห ต้องบอกไว้เลยว่า ผมจะถ่ายให้เห็นอีกครั้งตอนช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ให้เขาได้พักฟื้นสักหน่อย นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคชนิดหนึ่งด้วยนะครับ ขณะนี้เวลา
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที
นี่นะครับ ตอนนี้บ่ายโมงสามสิบเก้านาทีนะครับ ก็จะมีแดดนะครับอยู่ แต่มีแค่นี้นะครับ หมดแล้วแดดนะครับพี่น้อง ตรงนี้เมื่อสักครู่นะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นดีนะครับว่า เกิดการเหี่ยวนะครับ เป็นเหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะครับทำให้เราตกใจนะครับ จาก สิบเอ็ดโมงมานะครับ จนถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ก็สังเกตได้ว่าตอนนี้ไม่มีแสงแดดนะครับ ก็อย่างที่กับผมลงคลิปไปครั้งก่อนนะครับว่า ปลูก ปลูกเนี่ยถ้าแสงไม่เยอะสามารถ ปลูกได้ไหมปลูกได้นะครับ แต่ผลผลิต ก็จะได้ ประมาณนี้ นะครับพร้อมวิธีการปลูก จากคลิปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ใบเขาเนี่ยครับ กลับมาสดชื่นนะครับ แต่ว่าตรงที่โดนแดดเนี่ยเขาก็ยังเหี่ยวอยู่เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น ทำไมเป็นแบบนี้นะครับ มีเหตุผลอธิบายไหมนะครับ เหตุผลที่จะอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจตรงกันนะครับ ตามความรู้ที่ผมมีนะครับ คือพืชนะครับ ชนิดนี้นะครับ เป็นพืชที่เขาเรียกว่าชนิดเถา หรือพืชหลายๆชนิดนะครับ ก็จะทำเป็นระบบเดียวกันนะครับ เขาเรียกว่าการกลัวตายนะครับ กลัวที่จะไม่มีชีวิตรอดนะครับ ในช่วงที่มีแสงแดดจ้าๆลงมานะครับ เขาจะไม่ส่งน้ำนะครับ หรือว่าจะไม่คายน้ำนะครับ การคายน้ำเขาก็จะคือจะคายออกทางปลายใบ หรือหลายท่านตอนเช้าๆนะครับ มาดูต้นไม้ตัวเองนะครับ มันจะมี หยดน้ำนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะเขาดูดอาการอากาศนะครับ หรือว่าดูดความชื้นจากธรรมชาตินะครับ หรือว่า ดินเรามีความชื้นสูงนะครับ มันก็จะคายน้ำนะครับ เป็นหยดน้ำขอบขอบใบ เขาเรียกว่าระบบการคายน้ำในตอนเช้าๆนะครับ จะคายน้ำออกมาให้เป็นเม็ดๆเลยนะครับ ในกรณีที่โดนแดดจ้าๆนะครับ เขากลัวเขาสูญเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์ หรือเขากลัวเขาจะไม่รอด หรือกลัวตายนะครับ เขาจึงจำเป็นที่จะปิดทุกอย่างนะครับ ปิดทุกอย่าง พอปิดปุ๊บ เหมือนเซลล์ตรงนี้ครับ ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง เป็นยังไง ก็จะเหี่ยวอย่างกับที่คุณผู้ชมเห็น อ่า โอเคยังครับ นี่คือสาเหตุ แต่มันจะเป็นกับพืชบางชนิดนะครับ ที่จะเป็นแบบนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นฟักทองนะครับ พริก พริกก็จะเป็นได้บ้างนะครับ แต่อาจจะไม่สลดจนน่าตกใจ และอีกหนึ่งกรณีนะครับ ที่เหี่ยว แบบที่คุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้นะครับ เหี่ยว แต่ ตอนเช้าๆนะครับ ไม่เหี่ยวนะครับ ก็คือจะมีช่วงเช้าสดชื่น แต่พอโดนแดดแล้วเหี่ยวไปถึงตอนเย็นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโรคแบคทีเรียทางดินนะครับ หรือเรียกว่าโรคเหี่ยวเขียว อันนั้นจะไม่ใช่ เป็นเองโดยธรรมชาตินะครับ เนื่องจากมีเชื้อโรคหรือแบคทีเรียเนี่ยอยู่ในดินนะครับ จะทำให้ระบบรากเขา นะครับ ไม่สามารถดูดน้ำได้เต็มที่นะครับ เวลาดูดน้ำไม่เต็มที่ก็เหมือนคนที่ไม่แข็งแรงนะครับ กินอาหารได้น้อย พอกินอาหารได้น้อย พอมาสู้กับแสงแดดนะครับ เจอแดดแรงๆ ก็จะเหี่ยวนะครับ อ่า ทีนี้ก็จะเหี่ยวไปทั้งวันนะครับ แล้วตอนเย็นๆก็จะเริ่มมาสดชื่นนะครับ หรือจะมาสดชื่นได้เต็มที่ตอนเช้า อาการพวกนี้เขาเรียกว่าโรคเหี่ยวเขียวนะครับ เป็นไปได้สักพักเดี๋ยวก็ตายนะครับ เดี๋ยวก็ตายลงไป แล้ววิธีแก้ในโรคเหี่ยวเขียวมีไหมนะครับหนึ่งต้องพักดินตากดินให้เชื้อราหรือแบคทีเรียตัวนั้นน่ะที่มีพาหะเกี่ยวกับโรคเหี่ยวเขียวเนี่ย ให้มันหายไปนะครับ หรือจะช่วยด้วยการโรยปูนขาวหรือปูนไดโลไมต์นะครับ ปูนที่ทำการเกษตรนะครับ ปูนไดโลไมต์เนี่ยแนะนำก็มีหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินเป็นเปลือกหอย ผมแนะนำให้ใช้เปลือกหอยนะครับ ก็จะมีแร่ธาตุที่จะไปสะสมในดิน พร้อมทั้ง ปูนขาวตรงนี้นะครับ จะปรับค่า พี เอช นะครับทำให้ดินดีนะครับ หรือว่าจะใช้ชีวภัณฑ์พวกไตรโคเดอร์มาร่วมด้วยนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่หลักๆให้ตากดินนะครับ แล้วก็โรยปูนขาวนะครับ ปูนขาวทางการเกษตรนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถือว่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกพืชเหมือนผมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะครับ มีความสุขกับการปลูกพืช ถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ กับพืชตระกูลนี้ เขาปิด การคายน้ำนะครับ จะทำให้เหี่ยวเมื่อแสงแดดนะครับ หมดไปนะครับ แป๊บเดียวพี่น้อง ก็จะทำให้เขากลับมาฟื้นได้นะครับ สวยงามไม่ต้องตกใจ ผมก็หวังว่าจะเป็นความรู้และประโยชน์ สวัสดีครับ